แล้วพอดีท่านรัฐมนตรีโทรมา ก็เลยบอกว่าจะใส่ชื่อเป็นเจ้าภาพด้วยกัน
อ๋อวันเสาร์เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับท่านก็บอกว่า ให้ช่วยทำบุญแต่อาจมาได้ไม่ได้ไม่รู้จะใส่ชื่อไป เป็นเจ้าภาพวันเสาร์
ได้ได้ค่ะ
กรุงศรีวิไลและเพื่อนดารานักแสดง
ได้
ครับ
อาค่ะถามถึงข่าวตอนแรกเลยค่ะที่เราทราบข่าวเป็นยังไงบ้างคะกับ
ก็ทราบข่าวมาตอนตี 5:30ตอน6 โมงเช้าอาอยู่ที่สภามาเช้านี้ <coughs> ก็ไปรับเครื่องราชวันนี้ ไปรับเครื่องราชสายสะพายชั้น3 มวม.ก็ โอเคช็อกแน่นอนนะครับ ก็ <coughs> อยู่ด้วยกันมาก็52 ปี
อืม
ไพโรจน์ ยอดชายกรุงกรพงศ์ แต่พี่แอดสมบัติเขาโตกว่ารุ่น
ถือว่าเป็นนักแสดงที่แบบเกิด เล่นละครด้วยกันมาเลย
เล่นปี114ไพโรจน์เล่น 15ครับได้
ค่ะ
ก็แต่อาจารย์คนเดียวกันคือเปียกฟอสเตอร์
อืม
เขาเล่นเรื่องดวงเราเล่นเรื่องชู้ เราได้ตุ๊กตาทองเรื่องนั้น
อืม
ที่หนังประวัติศาสตร์ของประเทศไทยก็คือ มีนักแสดง3 คนทั้งเรื่อง นางเอก พระเอก2 คน
อืม
ชู้
อืม
ครับ
ถ้าพูดถึงความประทับใจที่เราได้ร่วมงานกับอาไพโรจน์นี่คือเรานึกถึงอะไรบ้าง
ไพโรจน์ก็เป็นคนไม่มีพิษมีภัยนะ เป็นคนแบบ <coughs> สนุกทั้งวันอ่ะ สนุกทั้งวันครับ เราก็ เป็นเพื่อนดีอ่ะเพื่อนคนดีเขาไม่มีอะไรกับใคร ครับผมก็คิดถึง สงสารเขาครอบครัวก็บ้านอยู่ใกล้กันด้วยไงโชคชัยศรีเนี่ย
อืม
ก็ตอนที่เขาไม่สบายอาก็ไปเยี่ยม
แสดงว่าที่ผ่านมาคือได้มีการพูดคุยกับคุณอาตลอดเลยตั้งแต่คุณอาป่วยจนใช่ไหมคะ
อยู่ตลอด
วันที่ เขาป่วยล้มมากๆเลยเรา มีคนเขาเสนอมาว่า ขอไปจัดงาน ช่วยเหลือ คือแค่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยใครมีใจ ช่วยก็ช่วย เขาบอกไม่เป็นไร ก็ช่วยกันไปตามสภาพ ครับผม
เรามีโอกาสได้พูดคุยกับคุณอาไพโรจน์เขามีความรู้สึกห่วงหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวหาย เขาก็บอกว่าเดี๋ยวหายเดี๋ยวหายไง แต่ว่าเราก็พูดจริงๆว่า ตอนหนุ่มๆเนี่ยตอน ใกล้ๆ30เนี่ย กินเหล้ามาก มาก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  ไม่กล้าบอกเขา เดี๋ยวกลัวเขาจะว่า ครับ
แต่เรียกว่าวงการบันเทิงต้องเสื่อมเสียบุคคลที่มีความสามารถไป
<laughs> คิวเขาแล้วก็อีกหน่อยก็ต้อง คิว
อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนคนนี้ไหมครับคุณอาว่า
ก็ เขาได้พบกันแน่
อืม
<laughs> แต่ไม่รู้เมื่อไหร่
อยากให้เพื่อนคนนี้ไปสบายยังไงบ้างครับ
ก็สู่สุคติ ในสัมปรายภพ ครับ
โอเคไหม
ทุกคนต้องเจอ ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีธรรมนัสด้วยเมื่อกี้ อาโทรไปบอกเขาเขาก็ รีบบอก ช่วยทำบุญแทนด้วย เราก็รู้ว่าเขาเดือดร้อน
อืม ก็จะเป็นเจ้าภาพร่วมกันวันเสาร์เนอะ
ครับ แต่ <coughs> ไม่ใช่อาคนเดียวนะแต่ใส่ชื่อสองท่านคือรัฐมนตรีกับพี่อาแล้วก็เพื่อนนักแสดงทุกคน เดี๋ยวให้นกไปไหนละ ลูกชายลูกสาวอะ ให้เขาบอกอะบอกกับคนทุกคนด้วยมาร่วมกัน ครั้งสุดท้ายชีวิตครับ
เมื่อเช้าเนี่ยมีคนโทรศัพท์มาบอกตอน2 โมงกว่า ช็อกไปพัก ก็ คือมันเพื่อนรักอ่ะ คือตอนเขาเจ็บเราก็ไม่มีเวลาที่จะไปดูแลเขาไม่มีเวลาจะไปหาเขาเพราะเราก็ยุ่งกับคุณทุม เพราะตอนนั้นทุมก็ล่อแร่ล่อแร่ แต่จริงๆแล้วความสัมพันธ์ระหว่างผมกับโรจน์เนี่ย สนิทกันมาตั้งแต่โรจน์ยังไม่เข้าวงการตั้งแต่เขาเป็นนักเรียนพละตอนนั้น ผมทำงานทีวีช่อง 4ผมสนิทกับคุณพ่อเขา เราสนิทกันมากแล้วเขาก็ไปหาพ่อเขาทุกเย็นทุกเย็นจนทั้งได้รู้จักกันแล้วก็สนิทกันมาตลอด
อืม แล้วพอเข้าวงการมาได้ร่วมงานกันยังไงบ้างคะ
เยอะมาก แสดงกันมันเยอะมากแล้วผมทำละครเองกี่เรื่องกี่เรื่องผมก็ต้องเอาไพโรจน์เล่นเพราะมันเป็นเพื่อนรักอะทำไงอะ ผมก็เนี่ยผมไพโรจน์กรุงเจียรศักดิ์เนี่ยมันตัดกันไม่ได้หรอก
ถ้าพูดถึงแบบว่าภาพจำในการแสดงของอาไพโรจน์นี่คือโดดเด่นยังไงบ้างสำหรับในสายตาของอา
โรจน์เป็นคนเก่งนะผมจะบอกให้ผมยังสู้โรจน์ไม่ได้เลย โรจน์เล่นได้ทุกบท โรจน์เป็นได้พระเอก ตลกก็เล่นได้ โศกก็เล่นได้ผมยังแพ้โรจน์ว่าผมเป็นพระเอกไม่ได้แต่โรจน์ได้ทุกอย่าง ที่สำคัญโรจน์เป็นคนที่มี นิสัยดีมากๆ เพื่อนฝูงเนี่ยโรจน์ไม่เคยให้ร้ายเพื่อนไม่เคยนินทาว่าร้ายใคร ผมบอกว่าถ้าใครโดนไอ้โรจน์ด่าเนี่ยหมายความว่าไอ้นั่นน่ะแย่ที่สุดแล้ว
ผลงานเด่นๆที่เรายังจำได้อยู่ครับอารองมีอะไรบ้าง
ดวง
ดวง
เรื่องดวงเนี่ยแหละ
เมื่อพศอะไรเท่าไหร่ได้
โอ้จำไม่ได้แล้วจำพศไม่ได้แล้ว
อันนี้ที่เราจำได้เป็นเพราะอะไรเพราะเรามีความผูกพันกับ
คือ ผมเป็นคนพูดกับมันเองนะว่าแต่ไม่รู้อาจจะเป็นความคิดเราล้อกันเล่นอ่ะบอกไอ้โรจน์ ถ้าเป็นไปได้เองไปซื้อหนังเรื่องดวงมาเก็บไหมนะ เพราะพี่เปียกแล้วเขาเอาชีวิตมึงไปเขียนแต่เขาก็ไม่รู้ว่าบั้นปลายชีวิต ว่ามึงจะเป็นยังไงแต่เขาเขียนให้มึงล่วงหน้าไปแล้ว
อืมก็เป็นเหมือนเรื่องราวของ ชีวิตของอาไพโรจน์เองเลย
มันบอกไม่ถูกอะนะ มันก็เฉียดเฉียดน่ะ คือตอนนั้นคือ ช่วงที่เขาดังเนี่ยมันก็มีบ้างอะ ผู้ชายอะนะ แล้วมันเพิ่งจะเข้าวงการมันก็ต้องมีเกเรตัวเราเองผมยังเกเรเลย ผมเกเรยิ่งกว่าโรจน์อีกแต่มันก็แป๊บเดียวคนเราเนี่ยพอมันมีวุฒิภาวะ มันรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดมันก็ปรับตัวมันเดี๋ยวนี้มันก็เข้าที่เดิม มันก็กลับมาเป็นคนที่มีวินัยเหมือนเดิม
เรียกว่าใจหายเลยใช่ไหมคุณอาในฐานะจะผูกพัน
ช็อก เมื่อเช้าช็อก ลูกถามพ่อเป็นไรนั่งนิ่ง ยุ้ยถามพ่อเป็นไรบอก ลุงโรจน์ไปแล้วลูก นั่นคือต้องบอกว่า ความรักความผูกพันที่เรามีต่อกันเนี่ย มันมากจนไม่รู้จะพูดว่าไง
กี่ปีคะคุณอาความผูกพัน
น่าจะผมอายุ16มั้ง โรจน์น่าจะอายุประมาณ19อ่ะตอนนั้นอ่ะ
กันก็ 50 กว่าปีใช่ไหมคะ
ก่อนก็เข้าวงการอ่ะเขายังเป็นนักเรียนพละเพิ่งจะจบปีสุดท้ายพละตอนนั้น
วันนี้
ถ้าแบบ วันนี้แบบจะพูดกับอาโรจน์ได้นี่เราอยากจะบอกอะไรกับอาโรจน์ไหมคะ
กูรักมึงที่สุด มันเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆผมกับกรุงศรีวิไลเนี่ยรู้ดี ไม่มีใครคบไพโรจน์ได้ลึกซึ้งเท่าผมกับกรุงศรีวิไล ผมนั่งรถมาเนี่ยผมยังบอกเลยว่าเดี๋ยวผมต้องเจอกรุง แล้วขึ้นมาก็เจอจริงๆคือมันทิ้งก็ไม่ได้อะ